วันนี้ผมก็อ้อมมาจากหนองตาฮีบที่ซึ่งอยู่ขวามือครับ จากนี้ไปก็กิโลกว่า เส้นนี้มาจากหนองปรือครับ จากผักไหม จะเข้าป่าคำคลา อีกประมาณ 500 เมตรก็ถึงครับ กระท่อมปลายนานี่เรียงรายเกือบเต็มแล้วครับ จนมาถึงป่านี่เลย เขาออกมาอยู่กันหมดแล้วครับ จากเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นทางเกวียนโล่ง เดี๋ยวนี้ยันมาติดป่าเลยครับเนี่ย ที่อยู่อาศัยเต็มแล้ว เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่สบายครับ บรรยากาศชิวๆ ตรงนี้ถ้าจะเลี้ยวขวาครับ เนี่ย เลี้ยวขวาตรงนี้ เลาะริมคลองนี้ไปประมาณ 500-600 เมตรนี่แหละครับ ก็จะถึงวัดป่าครับ วัดป่าหลวงพ่อสนองครับ แต่นี้ผมไม่ได้ไป ผมจะวิ่งตรงไปเลย ตรงไปนี้อีกประมาณ 300 เมตรก็จะเป็นหนองคำคลาครับ สาธารณประโยชน์ครับ สามสี่หมู่บ้านแถวนี้ใช้สอย เป็นทางเชื่อมระหว่างหนองปรือ แล้วก็ไปทัพไทย ทัพไทย ตำบลทมครับ หนองปรือนี่รู้สึกจะตะอ่องนะ เนี่ยมีรถมาหาเห็ดครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมเนี่ยให้ดูนิดหนึ่ง ถึงหนองคำคลาแล้วครับ อยู่ข้างในนี่ ซ้ายมือ นี่ทีมงานหาเห็ด บ้านอ่ะ อันตรายละ
นี่บ้านกับสไตร
โมเวดานี่ โมตรนะ
ថ្មបាទ
อ๋อ ថ្មត្រយើង นี่ได้ประมาณนี้ครับวันนี้ โอ้ มาจากทมนะ เดินมา
เดินมาค่ะ กำลังเข้ายังไม่ถึงชั่วโมงหรอกเนาะ
ครับ เห็นเขาหาเห็ดก็เลยลงมาทักทายหน่อยครับ นี่
ยังจะได้เลย
ก็จะตะโกนหมู บางคนหัวได้
นี่ญาติๆ มาจากทมครับ มาหาเห็ด มาหลังเขา <laughs> ว่ากันไป ดวงใครดวงมันครับ นี่ ทีนี้ เขาเอาพวกเศษศาลเจ้าอะไร เอามาทิ้งที่ป่าครับ นี่ สาธุครับ มาคนเดียวก็เสียวเหมือนกันครับ เดี๋ยวนี้ นี่ เอามาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ ถ้าเป็นกลางคืนก็ <laughs> คงจะได้หนีกันล่ะครับ เดี๋ยวจะวนตรงนี้กลับบ้าน เอ้ย กลับไปข้างในหนองครับ เส้นตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดครับ ทางเดินมาจากหนองตะฮีบ นี่ ผมไม่ได้ลงครับ จะหันหน้ารถไปให้ดูครับ น่าจะทางเข้าหนองบ่อ ไอ้คำคลาอยู่ข้างหน้าครับ มองเห็นลางๆ อยู่ ถ้ามาจากทัพไทยก็อยู่ซ้ายมือครับตรงนี้ สำรวจเส้นทางหาเห็ดครับ อันนี้เข้าหนองคำคลาครับ ทราบว่ารถจะไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเสี่ยงไปดูครับ โอ้โห ลื่นนิดหนึ่งครับ น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แล้วผมจะขับรถวนภายในบ่อคำคลาเนี่ย ในอ่างนี่ครับ รอบข้างนี่ขับวนได้ครับ เดี๋ยวไปข้างหน้าเนี่ยผมจะเลี้ยวให้ดูมุมเต็มๆ ครับของอ่างคำคลา อันนี้เลาะริมครับ ริมๆ ขอบๆ นี่ หนองคำคลาปัจจุบันครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวรถให้ดูตรงๆ เลย นี่น้ำประมาณนี้ครับ ส่วนข้างหน้านี่มีการขุด เป็นแอ่งลึกอยู่ครับ ประมาณไร่กว่าๆ ครับ โครงการของทัพไทยมั้งตอนนั้น ถ้ามีแหล่งน้ำตรงนี้นี่ ถ้าได้ลึกกว่านี้สักหน่อยเนี่ย โอ้โห เข้าท่าครับ เดี๋ยวจะวนไปดูฝั่งโน้นอีกรอบหนึ่งครับ ฝั่งทิศใต้ เพิ่งฝนตกเมื่อวานครับ ตกหนักอยู่ เดี๋ยวจะลงไปดูสักหน่อยครับ นี่ครับบริเวณภายในครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงกลาง เราจะแพนกล้องให้ดูช้าๆ ครับ กว้างอยู่ครับ หลายไร่นะครับตรงนี้ ก็คร่าวโดยสายตาก็ประมาณสักเกือบๆ 80 ไร่อะถึงอยู่ครับ เส้นนี้ก็ออกป่าครับ จะออกไปทางทัพไทยครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ เลาะๆ ตระเวนป่ามาหาเห็ดครับ อย่างที่บอกอ่ะ ผมอ่ะ ถ้าไม่เหยียบก็ไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าเป็นเซียนของแท้ครับ เซียนแท้ เซียนหาไม่เจอ ครับ ขอบคุณที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ